เมื่อฝนเว้นว่างเข้าทางเราพอดียางฉอกบนควน ปฏิบัติการเริ่มขึ้นแต่เราจะรอดไหมรุ่งเช้าเว้ย สวัสดีครับ นี่คือคลิปงานประจำ คนทำสวนครับ มาแล้วครับ เป็นไงครับ นะจากที่โอ้ยฝนถล่ม <laughs> อยู่นานหลายวันนะครับนะ ฤดูมรสุมตะวันออกครับ โดนเข้าไปสองรอบเป็นไงครับ รอบหนึ่งนะ เป็นครึ่งเดือน <laughs> สองรอบก็พอดีครับเต็มเดือนพอดีแต่วันผมโอ้ย อ่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะที่เปิดคลิปเข้ามาถือว่าเป็น คนใหม่นะที่เข้ามาเนี่ย คลิป ก็ นี่คือยางสอยครับ ยางฉอก หรือว่าหลายคนอาจเรียกว่ายางเสือกเอ้ย อยู่บนกวนครับพี่น้องครับ คืออยู่บนเชิงเชิงเขาอะนะ แต่ปากใต้เนี่ยแน่นอนครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะที่ติดตามกันมา หลายท่านก็คงจะได้เห็น ผมเนี่ยก็เคยถ่ายคลิปอยู่หลายรอบแล้วนะบนกวนเนี่ย แต่พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะฝากกดกดติดตามไว้ด้วยครับ นะถือว่าเป็นกำลังใจกันนะสำหรับ สายสวนยางนะ หรือสายอาชีพอื่นก็ได้ครับนะ <laughs> ที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามอยู่แล้ว เอฟ ซี ทุกท่านครับ ค่ำคืนนี้เป็นไงครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่สี่นะครับธันวาคมครับ ตามประกาศเป็นไงครับพี่น้องครับ ตามประกาศกรมอุตุบอกว่า ฝนยังมีถึงวันที่แปดที่เก้าโน่นนะครับนะ แต่ก็อาจจะสางซาลงบ้างนะครับ เป็นไงครับเจ้าสวนนะ เวลาฝนตกก็นั่งตากระแมวอะไรครับนะ <laughs> พอได้จังหวะนะก็ต้องเอาบ้างครับค่ำคืนนี้นะแงนมองฟ้าครับเป็นไงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหิดขวาก่อน นี่แสงจันทร์มาแล้วครับ ไม่รู้นะ เพราะว่ายังอยู่ในแดนฝนครับพี่น้องครับ มาลุ้นกันครับ ว่า ผมเนี่ย จะได้เก็บยาง ปลาไปขายไหมนะ <laughs> ผมขายน้ำครับพี่น้องครับ อ่าแล้วก็ได้มาดูกันว่าอัปเดตราคานะ ขณะนี้ประมาณตีสามกว่านะ <laughs> กรีดยากครับ สำหรับยาง ยางแบบนี้ครับนะ แล้วยิ่งฝนตก นะหยุดหลายวันนะ เส้นทางเดิมที่ยางมันมันลงเนี่ย มันไม่ลงทางเส้นตามเดิมแล้วครับ โอ้ยต้องลากกันใหม่ครับเนี่ยเนี่ยต้องลากอย่างนี้ครับ กว่าที่มันจะลงตามร่องตามรอยมันนะโอ้ยเล่นกันเหนื่อยเลยครับนะ ก็คือต้องใช้เวลากันเยอะครับลุ้นกันไปพร้อมๆกันครับ พร้อมกับ มาอัปเดตราคายาง ราคาน้ำยางนะครับนะ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะในวันนี้นะครับนะ เฮ้นะครับ โอ้ย คราวนี้เวลาประมาณตีห้ากว่าแล้วครับ <laughs> บอกแล้วนะ มัน ใช้เวลานานนะแต่ละต้นนะ เนื่องจากหน้าแต่ละหน้าเนี่ยมันอ่างกันแล้วนะครับ ก็ต้องยืนรอนะให้น้ำยางมันไหล ลงมานะครับ นี่นี่นี่นะ นี่ ไปทางอื่นอีกแล้ว <laughs> เนี่ยครับ คือมันอย่างนี้เลยครับพอล่องล่องยางเดิมของมันนะนะมันก็ ไป ก็ยังชื้นๆอยู่นะเนื่องจากฝนตก ตอนนี้ นะเล่นกันเกือบกว่าสางเลยครับนะ เฮ้ย ตอนนี้มองเห็นมองเห็นตองกวาบ้างแล้วนะครับ ยังปกติอยู่ครับ นะก็ต้องมาลุ้นกันในว่าพรุ่งนี้นะตอนตอนมาเก็บว่าเป็นเช่นไรนะครับนะ <laughs> นะแล้วเอบเห็บนะเห็บลมพี่น้องเห็บลมตึงแล้วตึงดูมันแล้วนะครับ นี่บอกก้นสางก้นซานี่ก็เลยแต่เปลี่ยนตัวเลย นะ เนาะใช่วะก้นมาเออโอ้โอ้ เรื่องฝนเนี่ย <laughs> สักสองชั่วโมงเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ <laughs> เพราะถ้าดูท้องฟ้าโดยทั่วไปนะ ก็ดูโปร่งดีครับวันนี้ นะมาแล้วครับนะ ถือว่าผ่านพ้นค่ำคืนนะครับมาอย่างเฉียดฉิวว่างั้นโอ้ย นี่คือแปลงยางนะอกร้อยนะยางเยี่ยวอกร้อย แต่เป็นแปลงยาง ที่จอกที่สอย <laughs> กรีดหลายหน้าแล้วครับ นะเนื่องจากว่าเขาจะโค่นแล้วนะครับ แต่เพียงแค่ว่านะ มันยังติดปัญหาเรื่องทางนะครับ คนที่ขึ้นมาเอามายางก็ยังขึ้นมาไม่ได้นะครับเนื่องจาก ทางมันนะ มันลื่นนะ <laughs> บันผมว่าเบลิน นะเปล็ดเปล็ด ขึ้นไม่ได้คนตกกับ นี่นะครับ ก็ เป็นเช้าแรกเนี่ย ในหลายวันเลยทีเดียวเชียวนะครับฝนตกครับ เป็นไงครับ โดนฝนถล่มสองช่วงนะครับนะ <laughs> ก็คือมรสุมตะวันออกนั่นแหละครับนะ แต่ไม่รู้ว่าสั่งซาหรือยังแต่ถ้าตามประกาศตรงวันที่แปดนนนะครับ อ่ะทีนี้มาดูครับว่า วันนี้ราคายางจะอยู่สัก กี่บาทกี่บาท <laughs> ไม่รู้ขึ้นบ้างไหมนะ ฝนตกตั้งหลายวัน <laughs> ถ้าดูสวนโดยรวมนะอาจจะรกแล้วครับพี่น้องครับก็ อย่างว่าครับนะเมื่อได้ รู้ข่าวว่าเขาเนี่ย จะโค่นนะเราก็ไม่ได้ถางนะ ทีนี้ช่วงนี้บอกแล้วนะเห็บมาเห็บมาแล้วครับนะ เห็บลมเห็บลมพี่น้องครับโอ้ยเดินจนดงเห็บขึ้นมารู้เท่าได้แล้วผมว่า นะ ไม่เป็นพิษเป็นไฟไล่มากแล้วครับนะยกเว้นยาเกา นะยาไม่รู้ยกเว้นปลื้อนะแต่ว่านะการระวังนะถ้าเขาก็ต้อง หน่อยครับถึงหม้อนะครับนะไปหาหม้อ แต่ถ้ากบตามเอิญนี่ไม่ปลื้ออย่างนี้ก็กันนะสร้างความปั่นป่วนเล็กน้อย โน ผู้ช่วยเก็บผมงอเออเออเอครับ <laughs> วางนี้ยกจากว่าจาง ช่วยเก็บยางเนี่ยพี่น้องเอ้ย จางให้ห้าเฮฟกันวันนี้เออ ห้าเฮฟกันนุกนี่เลยวะ <laughs> วัฒนธรรมห้าเฮฟ แต่ก็ยังไม่ได้เลยที่แน่ย้อนกลับไปเลยได้นะผมเร่งไปแล้วนะเรื่องเรื่องเอฟเรื่องเอฟพี่น้อง <laughs> ครับเอฟ นะครับ บันเทิงนี่ครับเอฟครบ นะครับ ก็ถือว่ารอดไปนะ <laughs> คือเป็นไงครับพี่น้องครับ พอจังหวะมานะก็ต้องธรรมดาครับนะพี่น้องชาวสวนยางเนี่ยก็ถือว่า จ้องอยู่จ้องอยู่นะ แรงปุ๊บตัดปั๊บ <laughs> ก็เสี่ยงอยู่นะ เมื่อเช้าเนี่ยนะตอนตอนหัวรุ่งนะมีมืดมานิดหน่อยนะครับ เอาละครับนะหลังจากที่ผมได้ ตัดยางนะแล้วก็เก็บได้เรียบร้อยนะ ก็ได้นำไปขายนะครับนะมาดู เช็คกันหน่อยครับนะบินน้ำยางสดครับ และนี่ก็คือบินน้ำยางสดนะครับพี่น้องครับเป็นไงครับ กิโล สี่สิบแปดบาทนะครับน้ำยางสดนะ บวกลบคูณหารนะ ตีเป็นยางแห้งแล้วนะก็ นะครับ ได้เป็นเงิน ก็พอได้ ซื้อกับกงกับข้าว <laughs> ซื้อข้าวสารใส่เปร่ง <laughs> บรรพมว่า สื่อสารใส่เปร่งนะครับนะ ไม่รู้ยังตกหรือไม่ <laughs> แต่ดูแล้วเนี่ยผมว่าเนี่ย ก็ตามประกาศยังตกอยู่นะก็ถือว่ายังอยู่ในแดนของฝนนะครับพี่น้องครับ อ่ะลุ้นกันต่อไปครับพี่น้องนะ ช่วงนี้ประเทศไทยเราลุ้นลุ้นกันหลายเรื่องนะครับนะ ไม่ว่าจะเรื่อง ทางด้านของเฮ้ยนะอย่างที่พี่น้องดูดูติดตามกันอยู่นั่นแหละนะครับ แล้วก็ยังลุ้นเงินอะไรอีกชีวอลเล็ตโอ้โห นะครับนะ อ่ะว่ากันไปครับนะเอาละครับและนี่ก็คืองานประจำคนทำสวนนะฝากไว้ด้วยครับพี่น้องครับ ช่วงนี้นะก็ยางใกล้จะปัดใบแล้วนะนะอีก สักประมาณ กุมภานะกุมภาก็หล่นใบนะครับ โอเคครับนะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันนะในคลิปใน playlist ต่อไปอีกครับขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชม คนที่เข้ามาใหม่นะฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้ว พบกันใหม่สวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ